สวัสดีครับ www.monzyshop.com นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวกล้อง iRobot A ครับของแท้นะครับผมเป็นตัวกล้อง IP Camera หุ่นยนต์นะครับ นักสืบนะครับเป็นจะเหมือนตุ๊กตาหุ่นยนต์แต่จะมีกล้องเลนส์กล้องความคมชัดสูงซ่อนอยู่ด้านในนะฮะเดี๋ยวมา unbox ดูว่าข้างในมีอะไรให้บ้างนะครับ เปิดมาจะเจอกับส่วนของตัวคู่มือนะฮะเป็นรุ่น iRobot A ของแท้นะครับผมจะเป็นหุ่นยนต์นะฮะ ตัวเล็กมากเลยนะครับผม นี่ครับน่ารักไหมฮะ ก็จะมีความคมชัดที่สูงมากนะครับตัวนี้จะเป็นเหมือนหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็สามารถยืนได้ครับ ตั้งยืนไว้ก่อนได้นะครับ มาดูอุปกรณ์ที่มีให้นะครับ จะมีส่วนของอะแดปเตอร์นะครับ นี่นะฮะจะเป็นส่วนของอะแดปเตอร์ เสียบปลั๊กก็ทำงานได้เรื่อยๆนะฮะ แล้วก็จะมีสำหรับถ้าเกิดใครอยากจะ ยึดติดกับกำแพงก็จะมีตัวนี้ให้ด้วยนะฮะ ส่วนมาก็จะมีส่วนของพุกนะฮะ แล้วก็ ตัวยึดพุกให้นะฮะยึดติดกับกำแพง เดี๋ยวมาดูการใช้งานกันนะครับว่า ตัวหุ่นยนต์มันมีอะไรให้บ้างนะครับเดี๋ยวผมจะดูที่ตัวหุ่นยนต์นะฮะ ตัวหุ่นยนต์ iRobot A นะครับ ตัวของแท้ของที่ Monzy Shop นะฮะจะเป็นส่วนของหุ่นยนต์นะฮะ ก็สามารถ ขยับแขนได้นะฮะสามารถขยับแขนได้น่ารักมากครับตัวนี้ แล้วก็จะมีหน้าเลนส์จะอยู่ตรงกลางนี้ครับอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันซ่อนอยู่ใน ส่วนของกระจกนะฮะสามารถวางไว้เพื่อให้เห็นภาพได้นะครับ แล้วก็ ด้านหลังจะมีส่วนของ ที่เสียบสายแลนนะครับตัวกล้องรองรับส่วนของ Wi-Fi ด้วยนะครับ แต่ต้องตั้งค่าผ่านสายแลนก่อนนะฮะก็จะมีสายแลนอยู่ตรงนี้ สามารถใส่ Memory Card ได้ถึง 128 GB นะฮะนี่ของแท้เราได้ลอง test แล้วนะฮะ ตัวนี้เป็นส่วนของที่เสียบ ไฟเมื่อกี้นะครับ ไฟ เสียบจ่ายไฟเข้ามาตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมีปุ่ม reset ตรงนี้นะครับผม ตัวที่ยึดก็กำแพงก็จะมาอยู่ตรงนี้นะฮะ เป็นตัวความคมชัดสูงครับ เป็น Wi-Fi ดูผ่านมือถือได้เลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปจะเป็นคลิปส่วนของสอนการใช้งานของตัวกล้องนะครับ นี่ของแท้ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ www.monzyshop.com ครับผมขอบคุณมากครับ